ผัดเส้นเล็กหมูยอค่ะ เราเจียวกระเทียมให้หอมแล้วก็กรอบค่ะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วหวาน ซอสหอยนางรม น้ำปลา เติมน้ำตาลนิดหน่อย เพิ่มพริกไทย แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป พริกป่นความเผ็ดแล้วแต่ชอบค่ะ แล้วก็ใส่เส้นเล็กลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดจนน้ำเริ่มแห้ง เส้นก็จะเริ่มสุกค่ะ แล้วเราก็ใส่ใบขึ้นฉ่ายลงไป ปิดท้ายด้วยใส่หมูยอที่เราหั่นไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดหมี่หมูยอของเรา ทำง่ายๆค่ะ อร่อยมาก